ชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
<laughs> ไล่ไปไล่มาจบเฉยเลย มาใหม่มาใหม่ทุกคนค่ะ ไว้ใจจักรวาลจักรวาลทำงานเที่ยงตรงเสมอเลยค่ะ เย้ มาแล้วมาแล้ว
ป่วยสิ้นไร้โรค
น่าจะไลฟ์ต่อได้นะ ตลอดไป เดี๋ยวนะ ขอแชร์ตัวเองสักครู่
ให้ขายดีขายดี
ชื่อว่าอ๋อเพจเรามันเราไลฟ์ในเพจ
ขอให้หมด
เราก็เลยเข้าไม่ได้ทีนี้
หากว่าใครคิด
เฮ้ ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มให้ หากว่าท่านนอนหลับ ขอให้จงฝันดี ใครเจอคลิปนี้ ขอให้โชคดีตลอดไป
ขออวยพรให้ท่านทุกทุกคน จงผ่าน
แชร์ไม่ได้นะลูก เนื่องจากว่าแม่
จงมองโลกใน
ไลฟ์ในเพจ แม่ก็เลยจะแชร์เจ้าของบ่ได้บัดนี้
ก็ดีดีดี
เออ ไลฟ์ไม่แชร์ไม่ได้จริงๆด้วย
รวยปังปังปัง
ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ตามด้วยชื่อเสียง
ก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที ใครที่อยู่ตรงนี้ หาวิธีแชร์ตัวเองก่อน
รวยปังปัง
ขอให้ดังเปรียงเปรียง
ขอให้มีชื่อเสียง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ้มยัง อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอ ไลฟ์ไปไลฟ์มา ไลฟ์ตัดเฉยเลยทุกคน นี่แหละข้อดีของการไลฟ์สดนะคะ สดจริงๆ เริ่มต้นใหม่ ไม่เป็นไรจักรวาลทำงานเที่ยงตรงเสมอ อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอลูก อ่า ไว้ใจในจักรวาล เต้ ข้อดีของการที่เราออกมาแบ่งปันทุกวันน่ะ ฝึกให้ตัวเองมีพลังในด้านดี ทำให้ตัวเองอยู่ในคลื่นรักษาระดับคลื่นของพลังงานบวก ตีบวกได้กับทุกเรื่องได้เร็วขึ้น เราจะไม่โฟกัสเรื่องอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเราทุกคน ขอโค้ชแบ่งปันแป๊บหนึ่งนะคะ ขอแชร์เข้าในกลุ่มสักครู่หนึ่งนะ ให้คนที่เห็นคลิปนี้ได้รวยได้รอดทางอารมณ์ทางความคิดไปด้วยกันนะคะ ได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตของเขาให้ชีวิตดีขึ้นให้เขาตีบวกในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขา ใครที่กำลังเจออุปสรรคปัญหา ขอให้เขาคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ขอให้ชีวิตรวยปังดังเปรี้ยงเหมือนเพลงของครูสิตาเลย อ่า เรามาแบ่งปันกันเรื่องราวดีๆนะคะ เข้าสู่กลุ่มออนไลน์ มีคนตื่นรู้มากมายเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านคนชีวิตเขาดีขึ้น เราเองก็ได้รับผลแห่งความดี พลังแห่งความดีนั้นจะเป็นเกราะแก้วคุ้มครองของพวกเราด้วยนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่ทำไมเราต้องลุกขึ้นมา ทำคลิปดี ทำโพสต์ดี แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับพวกเราทุกๆคนและทุกๆวันด้วย อ่า จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้เสกให้รวย สามโอ้หลายวันเนาะหลายวันที่โค้ชไม่ได้ออกมาแบ่งปันเนาะเราต้องมีวินัยในการที่จะออกมาแบ่งปันทุกคนอ่ะมาสวัสดีกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ โค้ชพี่ตุ๊กจากคนที่ติดลบนะคะทางอารมณ์และความคิดนะคะมาก่อนเลยก่อนเจอกฎแรงดึงดูดก่อนเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะสำหรับทุกคนที่ยังไม่เคยรู้จักเนาะอ่าลุกขึ้นมายิ้มได้มารวยมารอดในความคิดได้นะอันดับแรกยังไม่รวยทางการเงินแต่เราเริ่มต้นจากการที่รวยอารมณ์ก่อนมีความสุขได้ตีบวกได้แล้วก็ไม่เครียดเหงาเศร้าตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนอมทุกข์อมโศกอมโรคอมเศร้าอมภัยอมทุกอย่างไว้ในกับตัวเองรับเอาไว้หมดเลยเรื่องราวที่มันไม่ดีนั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดเราไม่สามารถยิ้มได้เราไม่สามารถที่จะมองหน้าคนอื่นได้นั่นคืออดีตเนาะทิ้งมันไปหมดแล้วแต่เอามาเล่าเอามาขึ้นต้นให้พวกเราได้รู้ก่อนต้นคลิปเพราะว่าจะได้รู้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ ที่ลุกขึ้นมาแล้วก็มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดและได้อะไรบ้างกับการที่เราเรียนรู้กับครูสิตานะคะได้ความสุขอันดับแรกเลยนะความสุขเป็นประตูเบิกทางของความสำเร็จถ้าเรียนรู้กับคนระดับโลกจริงๆนะคะผู้นำระดับโลกจริงๆเขาจะพูดคำว่ากุญแจที่สำคัญที่สุดในการที่จะเด็กจะดึงดูดเรื่องราวหรือเสกสร้างเนรมิตชีวิตทุกอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาน่ะกุญแจแห่งความสุขจะดึงดูดได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนพวกเราอยากมีความสุขเกี่ยวกับ พวกเราจงสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อน จงอยู่กับเหตุการณ์และสถานการณ์ที่มันอยู่กับเราวันนี้ไม่ว่าจะน้ำไม่ไหลไฟจะดับหรือเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นเหตุบ้านการเมืองจะเกิดขึ้นแบบไหนก็ช่างเราเรารู้สึกเราเราเราฟังได้แต่อย่าเอาความรู้สึกเราไป ลงลึกกับเหตุการณ์ที่เราเห็นกับสิ่งที่เราเกิดขึ้นจงวางใจในจักรวาลหัวข้อนี้เป็นสิ่งที่พวกเราชาวกฎแรงดึงดูดทุกคนควรที่จะนะคะระหว่างที่เราฝึกตัวเองจงไว้ใจในจักรวาลเชื่อใจในจักรวาลเชื่อใจในสิ่งที่อยู่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวเราจักรวาลคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุมโลกใบนี้อยู่ทุกศาสนานะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งที่เราเคารพนับถืออยู่คอยคุ้มครองเราท่านเหล่านั้นน่ะคือจักรวาลศูนย์รวมของจักรวาลศูนย์รวมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆศาสนานะคะนั่นแหละคือคอยคุ้มครองและคอยดูแลเราอยู่ถ้าจิตของเราดี ถ้าจิตใต้สำนึกของเราดีตัวเราเป็นคนดีจริงเราจงเชื่อใจในสิ่งที่เป็นคุณความดีก็เป็นเกราะแก้วคุ้มครองเรารู้ไหมว่าสิ่งที่เราเจอกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเขากำลังจะถีบเราจะส่งเราไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าเสมอทุกครั้งนั่นคือสิ่งที่ตั้งแต่คนที่ตุ๊กเริ่มเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองให้เป็นคนบวกได้ง่ายมีความสุขได้ง่ายปล่อยวางได้ง่าย กลับอารมณ์ดึงสติอารมณ์ของตัวเองให้กลับมาเป็นพลังงานบวกได้ง่ายถามว่ามันยังปีดอยู่ไหมในในระหว่างที่เราฝึกถ้าแรกๆนะเรายังไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนครูสิตาครูสิตายังมีเรื่องกระทบครูสิตายังมีบ้างอยู่เลยเห็นไหมทุกคนหรือนะเกจิอาจารย์ชื่อดังๆหลายๆคนน่ะที่เขานั่ง จนจนสำเร็จอะเขาฝึกตัวเองจนสำเร็จมันไม่ใช่ใช้ระยะเวลาแค่วันสองวันหรือยี่สิบเอ็ดวันเหมือนที่ครูสิตาให้เราฝึกและประสบความสำเร็จเลยมันไม่เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องอ่าเป็นเรื่องที่ไม่แปลกหรอกนะที่บางคนเริ่มเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันและทุกคนยังไม่ประสบความสำเร็จสิ่งที่เราควรที่จะไว้ใจในจักรวาลคือเราจงรู้เลยนะว่าวันนี้ในสิ่งที่เราเขาส่งเรื่องราวมาทดสอบเราอะ ส่งเรื่องราวมาทดสอบในความรู้สึกของเราไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานอาจจะกระทบกระเทือนด้านการงานมีเหตุการณ์ทางการงานในระหว่างที่เรากำลังฝึกตัวเองอยู่ในการที่เราเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเพื่อที่เราจะในสมองในความรู้สึกของเราตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็พูดแต่เรื่องการดีๆเนาะการงานดีๆการเงินดีๆความรักดีๆความสุขดีๆสุขภาพดีๆแล้วก็การแบ่งปันคืนสู่สังคมดีๆแต่ระหว่างที่เรากำลังฝึกอยู่นี่แหละสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนที่ต้องผ่านไป ต้องข้ามไปให้ได้นั่นคือสิ่งที่ที่จักรวาลจะส่งเรื่องราวมาทดสอบพวกเราหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดมาเพื่อทดสอบพวกเราแต่เราจะยังจะยิ้มได้อยู่ไหมเรายังจะหัวเราะยังจะเบิกบานและยังจะเดินหน้าไปต่อกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมนั่นคือสิ่งที่อ่ะโค้ชทำมาหลายรอบแล้วและเมื่อเมื่อไหร่ที่เราเจอผลเราเจอสิ่งทดสอบแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราข้ามมันไปได้นั่นหมายความว่าเราจะได้ผลลัพธ์ใหญ่จากจักรวาลน้ำจะไหลไฟจะดับคนจะด่าแมวจะด่าหมาจะเห่าเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องที่มันอยู่ในตัวเรานี่แหละซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราจะเอาจิตของเราไปไปจับกับเหตุการณ์กับเรื่องเหล่านี้เพราะเรายึดไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันต้องรับผิดชอบมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องต้องดูแลมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องอ่าต้องทุกข์นะต้องทุกข์นะเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่พอเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดเสร็จแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันกำลังส่งส่งส่งเราไปสู่ที่ดีกว่าเขากำลังเหวี่ยงเราไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าตรงไหนที่เราอยู่แล้วอึดอัดตรงไหนที่เราอยู่แล้วเราไม่สบายใจอย่างเช่นการทำงานเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้คนที่เป็นบรรยากาศที่มันไม่ไม่ใช่คลื่นพลังงานเดียวกันกับเราอะ เราปรับตัวเองด้วยการนั่งสมาธิออกมาแบ่งปันคลิปวิดีโอสิ่งดีๆเรายกคลื่นพลังงานของเราจากคนคิดลบพูดลบมาเป็นคนเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วกลุ่มเพื่อนของเราที่เคยเป็นคลื่นพลังงานลบนินทาว่าร้ายหัวเสียหงุดหงิดหัวเสียเนี่ยเขาเหล่านั้นน่ะจะโดนเหวี่ยงออกไปจากวงจรชีวิตของเรานี่คือกฎแรงดึงดูดนะคะทุกคนอ่าถ้าเรากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดคลื่นพลังงานแม่เหล็กย่อมดึงดูดเหล็กแม่เหล็กจะไม่ดึงดูดไม้เพราะฉะนั้นถ้าเราเราเราคือแม่เหล็ก เราคือคลื่นแม่เหล็กที่มันจะมันมันยกระดับตัวเองขึ้นสูงแล้วกับการที่เราลุกขึ้นมาทำความดีทุกวันทุกวันโปรแกรมจิตตัวเองในด้านดีทุกวันยิ้มหัวเราะเบิกบานขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณการงานขอบคุณการเงินขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณอ่ะ กิจการร้านค้าของเราเราซาบซึ้งเราสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เราเคยได้รับมาตั้งแต่เกิดเป็นคนขึ้นมาตั้งแต่เราจำความได้จนถึงปัจจุบันเมื่อเราเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณแบบนี้คลื่นพลังงานของเราจะสูงขึ้นเหมือนเราเป็นคนที่ดีขึ้นอ่าจากที่คนดำๆเราก็กลายเป็นคนที่ใสขึ้นขาวขึ้นเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นเมื่อเราทำแบบนี้ทุกวันเพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อนของเราที่เขายังไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเองมันไม่เป็นเรื่องมันไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะทุกคนที่พวกเขาเหล่านั้นอะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเรากำลังจะเหวี่ยงพวกเขาเอาให้ออกไปจากตัวของเราหรือกำลังจะเหวี่ยงเราไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าที่ที่เราสบายใจกว่าอ่านี่คือสิ่งที่เขาจะเอามาแบบแบ่งปันพวกเรานะว่าอ่าในระหว่างที่พวกเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดอยู่นะเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยของครูสิตาคือการเคลียร์ตัวเองนะทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นนะถ้าเรามีความสุขได้เราหัวเราะได้เราเบิกบานได้เราก็จะสามารถที่จะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ครูสอนเรานะคะมันแค่นิดเดียวนะพลังพลังงานของเราคำพูดของเรา อ่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกนั่นแหละคือสิ่งที่จะดึงดูดให้เรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นกับชีวิตเราอ่าทุกคนเพราะฉะนั้นนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ไว้ใจในจักรวาลในสิ่งที่ในสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องเจอมันต้องเจออยู่แล้วในแต่ละหนึ่งวันนะคะแต่ว่า เราจะรักษาระดับอารมณ์ของตัวเองไหมแล้วเราจะไปต่อไหมอ่าโค้ชถึงบอกว่าให้พวกเราทุกคนออกมาทำคลิปทำวิดีโอทุกวันเพื่ออะไรหนึ่งฝึกตัวเองแล้วก็เราจะได้มาโฟกัสอยู่ที่การให้การทำคลิปการทำวิดีโอหรือการที่เราจะมีความคิดดีๆออกมาแบ่งปันกับผู้คนอ่ากับผู้คนเราจะมาเจอคลื่นกัลยาณมิตรที่อยู่คลื่นเดียวกันกับเราเสมอกันกับเราอ่าเราจะดึงดูดคนเหล่านี้ให้ให้ให้มาอยู่ในรายล้อมรอบๆตัวเราเพราะว่าเราเป็นคนยังไงเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาชีวิตเราอ่าเพราะฉะนั้นนะทุกคนนะไม่ว่าจะเจออะไรนะนี่คือสิ่งที่อ่าไม่ว่าเราจะเรียน มาเยอะหรือมาน้อยอ่ะคือทุกคนต้องเจอทุกคนต้องเจอแรงเหวี่ยงตรงนี้ถ้าคลื่นของเราเปลี่ยนผลลัพธ์ของเราเริ่มมีแล้วนะจากที่ไม่มีไม่มีไม่มีผลลัพธ์ผลลัพธ์คือจากที่ไม่มีทีมงานเลยจากที่ไม่เคยเรียนรู้ระบบเลยไม่เข้าใจระบบเลยพอเราเริ่มเข้าใจระบบปุ๊บเราจะมีทีมงานเข้าเราจะมียอดเงินเข้าเราจะมีคนรู้จักเรามากขึ้นเราจะเริ่มเติบโตมากขึ้นในแต่ละขั้นบันไดที่เราจะเติบโตมากขึ้นนะมันจะมีแรงเหวี่ยงมันจะมีแรงเหวี่ยงมากระทบเราแต่ถ้าเราข้ามสิ่งที่มันเหวี่ยงมากระทบเรารอบๆตัวเราไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราจะก้าวขึ้นน่ะมันก็ไปไม่ได้เราก็ต้องถอยลงมาแล้วก็ต้องฝึกตัวเองใหม่นั่นคือสิ่งที่เราต้องนั่งสมาธิบ่อยๆนะทุกคนเพื่ออะไรเพื่อจับจิตของตัวเองให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เขามากระทบเราอ่าในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเราต้องวางจิตวางใจและเชื่อใจว่าเฮ้ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา มันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นดีกว่าเสมออ่ามันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นดีกว่าเสมอกับสิ่งที่เราเจอเพราะฉะนั้นเวลาที่ ทุกคนนะเจอเรื่องราวอะไรที่มันกระทบนะคะทุกคนเวลาที่มีเรื่องราวอะไรมากระทบเราเราควรที่จะ ปล่อยวางให้เร็วดึงสติของตัวเองให้เร็วปล่อยวางให้เร็วมาระริกระรีเบิกบานมามีความสุขมาเปิดเพลงแล้วก็มาฝึกตัวเองไปในด้านดีเปลี่ยนพลังงานโฟกัสของตัวเองไปที่ไปในทิศทางที่ดีให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าในสิบเจ็ดวินาทีกดสิบเจ็ดวินาทีทุกคนอย่าลืมนะว่าในเมื่อเราดึงดูดเรื่องราวที่มันเป็นพลังงานด้านบวกได้จิตของเราอ่ะถ้าแวบไปในด้านลบเขาเองก็จะดึงดูดเรื่องราวลบๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนรักษาระดับอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ดึงสติของตัวเองให้เร็วการที่เราจะมีสติให้เร็วรู้จับจับสติของตัวเองได้เร็วหรือรู้เท่าเท่าทันสติของตัวเองได้เร็วก็คือเราต้องนั่งสมาธิบ่อยๆนะคะฝึกนั่งสมาธิกันบ่อยๆนะคะแล้วก็ อ่าตีบวกกับทุกเรื่องให้ให้เกิดขึ้นให้เร็วนะมันอยู่ที่การฝึกฝนพัฒนาตัวเองและลงมือทำไม่ได้อยู่ที่วุฒิไม่ได้อยู่ที่การศึกษาแต่อยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองได้เร็วแค่ไหนเราเปลี่ยนความรู้สึก ส่งผลสู่อนาคตอ่าอารมณ์ความรู้สึกคำพูดอารมณ์ความรู้สึกมันจะส่งผลเราคิดยังไงเรารู้สึกยังไงมันจะส่งผลสู่สู่อนาคตเราอย่างนั้นเพราะนี่แหละคือกฎแรงดึงดูดตัวเรานี่แหละคือแม่เหล็กดึงดูดขนาดขนาดใหญ่นะคะจะเปลี่ยนตัวเองได้หรือไม่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้หรือไม่อยู่ที่ตัวเราเราเป็นคนรู้ดีว่าจิตของเรากำลังคิดอะไรอยู่ความรู้สึกของเรากำลังคิดอะไรอยู่อ่าก่อนที่จะเป็นคำพูดออกมาก่อนที่จะเป็นอารมณ์ออกมาก่อนที่จะเป็นความรู้สึกออกมามันคิดอะไรอยู่อ่าเพราะฉะนั้นกุญแจที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดนะคะทุกคนกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายกันไว้ก็คือกุญแจแห่งความสุขนะลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มีความสุขออกไปเต้น ออกไปจูนกับจักรวาลออกไปจูนจิตขอบคุณฟ้าขอบคุณดินขอบคุณลมขอบคุณอากาศตอนเช้านะคะทุกคนอ่าตอนเย็นนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะช่วงระหว่างวันทำตัวเองให้เบิกบานและรีรีเบิกบานให้มีความสุขให้มากที่สุดนะอ่าให้มากๆอยู่กับพลังความสุขทำงานก็ทำด้วยความสุขทำคลิปทำวิดีโอก็ทำด้วยความสุขออกมาแบ่งปันก็แบ่งปันด้วยความสุขไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราทำคือภาระและปัญหาคือคืออะไรเหมือนเป็นภาระเหมือนเป็นปัญหานั้นคือเรามาผิดทางนะกับสิ่งที่เราทำอ่าถ้าเราปล่อยคลื่นสบายๆออกไป อ่ากับสิ่งที่เราทำอ่ะสิ่งที่เราทำเขาจะ ตอบแทนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราแต่ถ้าเราเครียดก็คือดึงดูดอะเรื่องราวที่มันไม่ไม่สมหวังมันทุกข์มันเศร้ามันเครียดกับสิ่งที่เราทำมันไม่มีผลลัพธ์อยู่แล้วเนาะมันเพราะว่ามันเป็นการใช้แรงดึงดูดอะเราใช้อยู่ตลอดเวลานะคะทุกคนเอาโอโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ออกมาที่โค้ชออกมาแบ่งปันทำคลิปทำวิดีโอหนึ่งคือการฝึกตัวเองด้วยสองคือการที่เรารู้สึกอะไรหรือว่าเราเรียนรู้แล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นกับเราเราเอามาแบ่งปันเพื่อที่ทุกคนจะได้มีความรู้เพิ่มเติมเอาไปพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันเราไปกันด้วยสปื้อสปาดีกว่าเนาะปิดท้ายกันรวยปังดังเปรี้ยง รวยปังดังเปรี้ยงกันทุกคนใครที่เจอคลิปนี้นะคะรวยปังดังเปรี้ยงกันทุกคนเลยอ่าไปทำงานส่งจักรวาลลูกไปช่วยเหลือผู้คนกันนะขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วจักรวาล confirm ทำคลิปสองรอบถึงได้ออกมาได้ เย่เย่เย่อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอลูก ไปแล้ว อะขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน